ถ้าเราจะภาวนาด้วยการดูจิตดูใจนะ หลวงพ่อแนะนำ สมาธิของพวกเราส่วนใหญ่ไม่พอ หลวงพ่อนะตอนเรียนกับหลวงปู่ดูลนะท่านให้ดูจิตเลยหลวงพ่อดูได้ นะ พอหลวงพ่อทำสมาธิมาตั้งแต่เจ็ดขวบนะทำสมาธิยี่สิบสองปีอ่ะ มันก็ชำนาญเรื่องของสมาธิอยู่นะแยกแยะได้เลยสมาธิมีกี่อย่าง นะ ทำได้ เพราะฉะนั้นพอหลวงปู่บอกให้ดูจิตนะสบายมาก ก็เห็นจิตสุขเกิดแล้วดับจิตทุกข์เกิดแล้วดับจิตดีจิตชั่วเกิดแล้วดับไปเรื่อยๆนะ แล้วดูได้ลึกลงไปอีกชั้นหนึ่ง เราเห็นจิตเกิดดับนะไม่ใช่เห็นเกิดดับผ่านเจตสิกคือสุขทุกข์ดีชั่วทั้งหลายเท่านั้นนะ ยังสามารถเห็นได้อีกแบบหนึ่ง คือเห็นการเกิดดับของจิตผ่านอายตนะ เราเห็นว่าจิตเกิดที่ตาเกิดแล้วดับจิตเกิดที่หูแล้วดับ จิตเกิดที่จมูกที่ลิ้นที่กายเกิดแล้วดับจิตเกิดทางใจ เกิดแล้วก็ดับ จิตที่เกิดทางใจก็มีจิตสุขจิตทุกข์จิตดีจิตชั่วอะไรทั้งหลายแหล่นี่แหละเป็นจิตที่เกิดทางใจ นะ เออเห็นไปเรื่อยๆนะ ในสุด มันก็เข้าใจอ่ะ จิตทุกชนิด ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเรา เมื่อจิตไม่ใช่เราแล้วนะ ร่างกายมันก็ไม่ใช่เราหรอก นะมันดูง่ายอยู่แล้ว คนนอกศาสนาพุทธนะเขายังเห็นได้ว่าร่างกายไม่ใช่ตัวเรา พระเจ้าบอกว่าปุถุชนที่ไม่ได้สดับ คือคนทั่วไปที่ไม่เคยได้ยินธรรมะ สามารถเห็นได้ว่าร่างกายไม่ใช่เราแต่ไม่สามารถเห็นว่าจิตไม่ใช่เรา มีแต่อริยสาวกของท่านถึงจะเห็นว่าจิตไม่ใช่เรานะ นี่วิธีที่จะเห็นว่าจิตไม่ใช่เราเราก็ดูจิตมันเกิดดับ นะดูผ่านความรู้สึกก็เช่นจิตสุขจิตทุกข์จิตเฉยเฉยจิตดีจิตโลภจิตโกรธจิตหลง จิตทุกอย่างเกิดแล้วดับอันนี้ดูผ่านเจตสิก คือพวกความรู้สึกนึกคิดทั้งหลายที่เกิดร่วมกับจิต อีกอย่างหนึ่งดูผ่านอายตนะ จิตเดี๋ยวก็ไปดูรูปเดี๋ยวก็ไปฟังเสียงเดี๋ยวก็ไปดมกลิ่นเดี๋ยวก็ไปลิ้มรสเดี๋ยวไปรู้สัมผัสทางกายเดี๋ยวไปรู้อารมณ์ทางใจนะ เนี่ยหมุนเวียนไปบางทีก็เป็นทางใจก็อาจจะเป็นจิตผู้รู้ นะ จิตผู้รู้อยู่ชั่วคราวกลายเป็นจิตผู้คิดไปอีกแล้วนะ หรือจิตผู้รู้อยู่ประเดี๋ยวเดียวกลายเป็นจิตผู้เพ่งอีกแล้วนะเนี่ยมันเปลี่ยนแปลง เราก็จะเห็นในจิตทุกอย่างนะ เกิดแล้วดับจิตที่ไปดูรูปเกิดแล้วดับจิตที่ไปฟังเสียงไปดมกลิ่นไปลิ้มรสไปรู้สัมผัสทางกาย นะไปรู้ความรู้สึกธรรมารมณ์อะไรทั้งหลายทางใจ เกิดแล้วดับทั้งสิ้น จิตจะไปดูรูปนะเราสั่งให้ดูรูปก็ไม่ได้นะ เราสั่งไม่ได้เราควบคุมไม่ได้ อย่างถ้าเราสั่งได้เราก็สั่ง ต่อไปนี้จงเห็นแต่รูปที่สวยงาม จงอย่าเห็นรูปที่น่าเกลียดน่ากลัว สั่งได้ไหม สั่งไม่ได้ นะ สั่งไม่ได้ จงได้ยินแต่เสียงที่ดีๆเสียงที่เพราะๆจงได้ยินแต่เสียงชม จงอย่าได้ยินเสียงที่น่าเกลียดสั่งได้ไหม สั่งไม่ได้เห็นไหม จิตจะไปฟังเสียงอะไรนี้เราก็เลือกไม่ได้ว่าจะเสียงนั้นดีหรือไม่ดีนะ เราสั่งได้ไหมว่าความรับรู้ทางจมูกของเราอะการได้รับกลิ่นนะจิตเป็นคนรู้กลิ่นนะ อาศัยประสาทจมูกนะเป็นเครื่องมือไปสัมผัสกับกลิ่นประสาทจมูกสัมผัสกับกลิ่นมีจิตรับรู้เนี่ยมีองค์ธรรมสามอย่างเกิดร่วมกันถึงจะเรียกว่าผัสสะ สิ่งที่เรียกว่าผัสสะก็คือมีการประชุมรวมตัวกัน ทำงานร่วมกันของอายตนะภายในนะเช่นตาหูจมูกลิ้นกายใจอายตนะภายนอกรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์แล้วก็มีจิต นะ ถ้ามีสามอย่างนี้ถึงรวมกันขึ้นมาเป็นผัสสะ อย่างเรามีตาเรามีรูปแต่เราใจลอย นะเราใจลอยอยู่คนเดินผ่านหน้าเราเราไม่รู้เลยว่าใครมานะ เพราะว่ามันไม่มีจิตที่ไปดูรูปนั้น จิตมัวแต่ไปคิดเรื่องอื่นจิตเกิดทีละดวงนะ เวลาจิตมันไปคิดเนี่ยมันไม่เห็นหรอก หรือเวลามันเห็นนะมันก็ไม่ได้คิด เวลามันเห็นมันไม่ได้ยินนะจิตมันเกิดดับทีละอย่างทีละอย่างทีละดวงท่านบอกดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปทั้งวันทั้งคืน นะ เนี่ยถ้าเราภาวนาดูจิตดูใจมันดูได้สองระดับ ถ้าอย่างง่ายเราก็ดู จิตที่มันเกิดดับนะด้วยการเห็นเกิดดับร่วมกับเจตสิก จิตสุขเกิดพร้อมกับความสุขดับพร้อมกับความสุข จิตทุกข์นะเกิดพร้อมกับความทุกข์ดับพร้อมกับความทุกข์ จิตเฉยๆเกิดพร้อมกับความรู้สึกเฉยๆดับพร้อมกับความรู้สึกเฉยๆจิตดีจิตชั่วก็เหมือนกันนะเกิดพร้อมกับความรู้สึกดับพร้อมกับความรู้สึกเพราะจิตกับเจตสิกนั้นเกิดดับด้วยกันนะพร้อมๆกัน นี้เราดูทางอายตนะก็เหมือนกันนะ เราเห็นนะเดี๋ยวก็จิตรู้รู้อารมณ์ทางใจเดี๋ยวก็จิตไปดูรูปเดี๋ยวจิตไปฟังเสียง ถ้าอยากรู้ อาการที่จิตไป ทำงานทางอายตนะนะหลวงพ่อแนะนำให้เราลองไปดู โทรทัศน์เดี๋ยวนี้เขาไม่เรียกโทรทัศน์แล้วใช่ไหมเขาเรียกอะไรทีวีใช่ไหม ไม่มีคำว่าโทรทัศน์แล้วคน รุ่นหลังๆไม่รู้จัก นะเป็นภาษา ของคุณลุงคุณป้านะโทรทัศน์นะ เราไปดูทีวีนะ เนี่ยหลวงพ่อทันสมัยเหมือนกันนะ ไปดูทีวีแล้วสังเกตให้ดีเหอะ อย่าเอาแต่สนุกอย่าเอาแต่เพลินกับเนื้อหาของมัน อย่างดูซีรีส์สักเรื่องหนึ่งนะสังเกตให้ดี ขณะที่ตาเราเห็นภาพในจอ ขณะนั้นเสียงที่ได้ยินเนี่ยจะไม่ชัดเจนเลย นะ แล้วขณะที่ตาเห็นภาพในจอชัดเจนขณะนั้นไม่ได้คิดหรอก นะ งั้นที่เราดูซีรีส์ดูอะไรรู้เรื่องนะ เราอาศัยอายตนะหลายตัวทำงานสลับสับเปลี่ยนกันอย่างรวดเร็ว เช่นตาเห็นพระเอกเห็นนางเอกนะ ตาเห็นปุ๊บเนี่ยแล้วเขาพอเขาเริ่มพูดเนี่ยความสนใจของเราไปจับอยู่ที่คำพูดว่าเขาพูดอะไร ในขณะนั้นพระเอกนางเอกจะขยับตัวอะไรเนี่ยเราจะเห็นไม่ชัดแล้ว นะเพราะเราใส่ใจในเสียงที่จะได้ยินนะ พอเราฟังคำพูดเขาแล้วเราก็มาแปลความหมาย ตรงที่จิตมันแปลความหมายนะ ตรงนั้นไม่เห็นรูปไม่ได้ยินเสียงแล้วนะแต่เราแปลความหมายทางใจนะ หัดทีแรกยังรู้สึกว่ามันอันเดียวกันนะมันพร้อมๆกัน ตามองเห็นพร้อมกับหูได้ยินเสียงพร้อมกับใจรู้เรื่องนะ ถ้าเราค่อยๆไปสังเกตนะไปดูซีรีส์อย่าเอาแต่สนุกค่อยๆสังเกตการทำงานของจิต เราจะเห็นว่าเราเห็นรูปชัดไปเดี๋ยวหนึ่งนะแล้วก็หันไปสนใจเรื่องเสียง พอสนใจเรื่องเสียงเสร็จแล้วนะจิตมันก็มาคิดสรุป รูปอย่างนี้เสียงอย่างนี้ นะมันหมายถึงอะไรอันนี้เป็นการทำงานทางใจแล้วอ๋อพระเอกกับนางเอกกำลังทะเลาะกัน นะนะหรือกำลังจีบกันอะไรนะนะ เนี่ยเราจะเห็นนะ จิตมันเกิดดับ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจทีละดวง นะดวงหนึ่งเกิดขึ้นดวงหนึ่งดับไปทั้งวันทั้งคืน แล้วอย่างนี้เราจะเห็นอะไรง่ายนะ เกิดดับนั้นเห็นอย่างถี่ยิบเลยจนกระทั่งดูแทบไม่ทันเลยนะ จิตเห็นรูปนี่เห็นชั่วขณะจิตเดียวแวบเดียวเอง ได้ยินเสียงก็ได้ยินทีละแวบนะจะได้ยินยาวๆแล้วก็ต้องได้ยินหลายครั้งต่อกัน ได้ยินแล้วก็รู้สึกได้ยินแล้วก็รู้สึกไปนะถึงจะรู้เรื่อง เนี่ยค่อยดูนะแต่ตัวที่ดูง่าย ถ้าเราหัดดูจิตโดยการเห็นเกิดดับทางอายตนะ เราดูที่ตัวจิตไปเลย เดี๋ยวก็เป็นจิตรู้ เดี๋ยวก็เป็นจิตคิดเดี๋ยวก็เป็นจิตเพ่ง เดี๋ยวก็จิตหลงไปดูรูปเดี๋ยวจิตหลงไปฟังเสียงเดี๋ยวจิตหลงไปดมกลิ่นเดี๋ยวจิตหลงไปรู้รสเดี๋ยวจิตหลงไปรู้สัมผัสทางร่างกายนะ นะเดี๋ยวจิตก็หลงไปรู้อารมณ์ทางใจเนี่ยเราเห็นอย่างนี้ก็ได้นะแต่อันนี้ละเอียดนะมันจะดูยาก เพราะฉะนั้นหลวงพ่อแนะนำนะถ้าหัดใหม่นะ ไปดูจิตสุขจิตทุกข์จิตดีจิตชั่วอันนั้นดูง่าย แต่ถ้าจะดูละเอียดขึ้นมานะเห็นเห็นจิตเกิดดับทางอายตนะเนี่ยดูยากกว่าเพราะมันเร็วมาก จิตเกิดที่ตานั้นเกิดทีละขณะ จิตเกิดที่หูก็เกิดทีละขณะนะเกิดแวบเดียวก็จบแวบเดียวก็จบเลยนะทางจมูกทางลิ้นทางกายก็เกิดเป็นขณะขณะไป ส่วนจิตที่เกิดทางใจนะที่เราจะรู้เรื่องอะไรได้เนี่ย มีจิตจำนวนมากเกิดดับสืบเนื่องกันทำงานต่อเนื่องกัน